ย้ายไปอยู่กับใครได้วะ
แล้วก็ ใครวะสงขลาลูกของ
อ๋อ พวกบุญญามณีอะเหรอ?
แม่บุญยมณี
ใช่ไหม บุญญามณีพวกนั้นใช่ไหม อืม แต่ว่าอย่างที่บอกอะ
รุ่นลูกแล้วรุ่นลูกรุ่นพ่อเขาไม่มีแล้ว
เออ ก็นิพนธ์ก็ให้ลูกมาแล้วนี่ ใช่ไหม แต่ว่าอย่าง อย่างประชาธิปัตย์อะ ผมว่ามันแบะท่า คือแบบพูดง่าย ๆ คือแบะท่ามากเกินไป แบะท่าให้เพื่อไทยมากเกินไป
อืม
เพราะอยากจะเป็น สส พูดผิดอยากจะเป็นรัฐบาลนะครับ ก็ดูตั้งแต่ไอ้นั่นน่ะ ชัยชนะ เดชเดโชอะ ตอนที่เป็นกรรมาธิการที่จะไปตรวจสอบเรื่องทักษิณป่วยไม่ป่วยอะ อุ๊ย ออกมาพูดเสียแบบวันนี้จะไปตรวจ <chuckles> วันนี้จะไปตรวจ <chuckles> ผมไปเห็นกูก็ไม่เห็นจะได้เข้าไปในห้องเขาเลย ไปยืนอยู่ไหนไม่รู้ครับ แล้วถามว่าจะไปตรวจเขาเนี่ยนะครับ ก็ดันไปบอกเขาก่อน <chuckles> เหมือนกับแบบ น้าโต้ง น้าโต้ง เมียขายหวยใช่ไหม
อืม
เดี๋ยววันนี้ตำรวจจะไปจับนะ
จ้ะ
อืม แล้วเมียมึงจะขายหวยต่อไหมล่ะงั้น วันนั้นเมียเมียก็เลยขายหอยทอด
จ้ะ
ไม่ขายหวย ไม่ขายแบบ เอ่อ หวยใต้ดิน มันก็เลยตั้งร้านขายหอยทอดแทนนะครับ คือเราก็รู้อยู่แล้ว แล้วก็มันก็เป็นภาพที่แบบ อย่างเช่น อะไรอะ คือ เอา ผมดูชัยชนะตั้งแต่วันแรกอะ ผม ก็ ผมก็รู้แล้ว ประชาธิปัตย์กลุ่มเนี้ย กลุ่มชัยชนะ กลุ่มเดชอิศม์ กลุ่ม เอ่อ เฉลิมชัยเนี่ย ผมว่า นะครับ เป็นประชาธิปัตย์ที่อยากจะเป็นรัฐบาล แล้วก็อยากจะสามารถจะอยู่กับเพื่อไทยได้ อะไรประมาณนี้นะครับ เพราะว่า เอ่อ ก็ได้เป็นรัฐบาลอะนะครับ แล้วก็อุตส่าห์ชัยชนะ เดชเดโช ก็ได้เป็นรัฐมนตรีอยู่ตั้งกี่วันวะ ก็หลายวันเหมือนกันนะ หลายวันพอประมาณนะครับ แต่ว่าจะได้กลับมาอีกไหมก็ไม่แน่ แต่เขาอาจจะไปอยู่กับ ป เพื่อไทยได้นะ
ก็ไปสิใครก็ว่าอะไร
อาเขาอาจจะไปอยู่กับเพื่อไทยได้ เพราะว่า แต่เพื่อไทยก็ไม่ค่อยประสบความสำเร็จในภาคใต้นะ
อืม
ไม่ค่อย ไม่ค่อยนะครับ รู้สึกจะไม่ประสบเลยอะ ไม่ประสบความสำเร็จเลยนะครับ มันถึงต้องไปตั้งพรรคประชาชาติขึ้นมานะครับ ประชาชาตินะครับ ประชาชาติครั้งหน้าก็ไม่แน่ใจนะครับว่าจะยังไงนะครับ จะอยู่ต่อไหม หรือว่าจะล้มหายตายจากไปด้วย อะไรประมาณนี้ ไม่เป็นไรหรอก การตั้งพรรคการเมืองไทยมันเป็นเรื่องไม่ยากหรอกนะ คือมัน มันง่ายมากนะครับ มันง่ายมาก อืม ทีนี้เราจะไปดูเรื่อง เอ่อ อนุทินตอนนี้ก็เลยเงียบ ๆ แล้วนะ ก็ไม่มีอะไร เมื่อวานเขาไปกระทรวงสาธารณสุขนะครับ แล้วก็บอกว่าเขาก็ยังคิดถึงอาลัยอาวรณ์กระทรวงสาธารณสุขอยู่นะครับ ก็มีหมอเหมอ กระทรวงสาธารณสุขก็มาต้อนรับพอประมาณนะครับ แล้วก็นักข่าวก็ถามว่า เนี่ยเรื่องครม.จะเอายังไง จะยังไง เมื่อไหร่ เขาก็ เดี๋ยวใจเย็น ๆ ให้แน่ชัดก่อน เขาก็ ก็สไตล์เขาอะนะครับ เขาก็พลิ้ว ๆ ไป อ๋อ แต่มันมีวันนั้นผมดูข่าวนะ เอ่อ <chuckles> แอบหัวเราะ คือน้าจะเห็นว่าตอนอนุทินเนี่ย ตอนที่เขาบอกว่า Lawrence Wong จากสิงคโปร์โทรมา เขาก็แบบเปิดภาพให้เห็นเลยนะ นั่งไขว่ห้างคุยอะไรมา
อ๋อ อืม
แล้วก็มีคนแซวบอกว่า "อ้าว แล้ว Hun Manet ไม่โทรมาหามึงเหรอ?"
<laughs> ผมก็เลยนึกในใจว่า
มันก็ส่งสารแสดงความยินดีแล้วไม่ใช่เหรอ
เขาส่งสารมาแล้วไง เขาส่งสารมา แต่ผมเชื่อว่าพวกเนี้ยเขาคงโทร
เออไม่ได้ส่ง
แต่ผมนึกในใจว่า ตายห่า ถ้าฮุน มาเนตโทรมาหาอนุทิน อนุทินกล้ารับไหมวะ เออ มันกล้ารับเปล่าวะ เพราะมัน เพราะมันคงกลัวนะน้า กูจะโดนแบบอุ๊งอิ๊งเปล่าวะ เออ จะโดนไหมวะ ฮุน มาเนต คือผมเชื่อว่าฮุน มาเนตก็ แต่เขาบอกว่าฮุน มาเนตก็โทรมาหาเขานะ เขามาบอกตอนหลัง
อืม
เราก็นึกในใจ อ้าว แล้วทำไมไม่เอาภาพตอนโทรคุยกับฮุน มาเนตมาล่ะ เปิด speaker phone แม่งเลย <chuckles>
อืม
เปิดแม่งเลย คือแบบป้องกันอีฝั่งนู้นเออ
แบบแพทองธารเลย
ป้องกันอีฝั่งนู้นมันอัดเสียงมึงไว้ แล้วเดี๋ยวมันไปแบบ Uncle อะไรประมาณเนี้ย นึกออกไหม เราก็นึกในใจว่า อ้าว ก็ เออ อนุทินก็น่าจะเอาภาพ หรือว่าตอนคุยกับฮุน มาเนตเนี่ย เอามาขึ้นเสียง เอ๊ย เอามาขึ้นภาพด้วย อะไรประมาณเนี้ย แต่ไม่หรอกที่ผมดู ก็คือ ตอนเนี้ยใครจะคุยกับ ใครจะคุยกับ อ่า มาเล ไอ้ อ่า Cambodia กัมพูชา แม่งคงหนาวเนาะ หนาวไปถึงแบบขี้ขึ้นสมองอะว่า กูจะโดนแบบแพทองธารไหมวะ มันก็ ไม่เลวนะผมจริง ก็ใช้อัดกันไปอัดกันมาแล้วกันนะครับ ก็ นะ ก็แทนที่จะเรียก Uncle นะ เราก็แบบ Hey how are you brother นะครับ หรือว่าถ้า ถ้าจะให้มันชัดคือ Hey how are you younger brother ให้รู้ไปเลยว่าเป็นน้อง มึงไม่ใช่พี่กูนะ เออ ต้องแบบ เฮ้ย น้องว่าไงน้อง อะไรประมาณเนี้ย ดู อะไรเงี้ย แล้วก็มันจะได้ดูว่า เฮ้ย กูไม่ได้ ไม่ได้ด้อยกว่ามึงนะ กูเหนือมึง เพราะอย่างน้อยกูเรียกมึงน้อง เฮ้ย younger brother นะครับ หรืออย่างงั้นก็เรียกไปเลยว่า Hey my nephew หลานไปเลยครับ เพราะว่าอุ๊งอิ๊งเรียกคนนั้นว่า Uncle ใช่ไหม อนุทินก็ อันนี้พูดเล่นนะ ผมก็ผีเจาะปากไปเรื่อย คือไม่หรอก คือตอนนี้อย่างที่บอกอะ เวลาผู้นำ เอ่อ เวลาจะคุยทางโทรศัพท์ โดยเฉพาะไทยกับ เอ่อ กัมพูชาเนี่ย กูว่ามันคง มันคงเหนื่อยอะนะ มันคงเหนื่อยมากนะครับ มันคงเหนื่อย ว่า เอ๊ะ กูจะโดนหรือไม่โดน ใช่ไหม ทีนี้ เอ่อ